สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9นะครับก็มาอยู่ที่ชั้นโรงภาพยนตร์นะครับชั้นบนสุดนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าบรรยากาศตอนช่วงเย็นนะครับนี่ด้านนี้ก็จะมีร้านอาหารนะครับแล้วก็ตอนนี้จะเป็นฟิตเนสนะฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะเนี่ยฝั่งด้านนี้ข้างๆกับโรงภาพยนตร์ก็จะมีเป็นแบบจุดเด็กเล่นมีช้อปปิ้งสินค้าอะไรต่างๆด้วยนะครับด้านนี้ก็จะเป็นจอยลีเดย์ ก็จะมีเป็นโซนตุ๊กตาโซนเครื่องเล่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องเล่น นี่มีแบบว่าสุ่มตุ๊กตาด้วยนะ อันนี้ก็เป็นฮาร์เบอร์แลนด์นะครับ ด้านในอลังการมากเลย อ๋อนี่เขามีแบบว่า โซนแบบ ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ เซ็นทรัลพระราม 9นั่นเองนะครับโอ้บรรยากาศด้านในแบบ แสงสีสวยงาม มาดูด้านนี้ดีกว่าถ้าลงด้านนี้นะครับลงด้านล่างอันนี้ก็จะ ลงไปแบบโซนอาหารนะครับ นี่โซนฮาร์เบอร์แลนด์ เด็กๆเข้าไปด้านในนะครับ ฮาร์เบอร์แลนด์ อันนี้เป็นโซนแบบว่านั่งทำงานอะไรด้านบนได้นะครับด้านล่างก็จะมีของกินนะครับ ขนมนมเนย มีจุ่มตุ๊กตาอยู่ฝั่งด้านนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งทางด้านขวามือนี้ก็จะเป็นร้าน อาหารนะครับปิ้งย่างต่างๆเดี๋ยวเราลองพาแบบเดินชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงประมาณเกือบ6 โมงเย็นนะครับก็จะมีคนมาช้อปปิ้งแล้วก็มาเดินเล่นกันเยอะแยะเลย ไปดูฝั่งด้านนี้ด้านนี้จะเป็นโรงภาพยนตร์นะครับ ก็คือชั้นนี้ก็จะมี ร้านอาหารเยอะเหมือนกันเนาะนี่ SFX นะครับ SFX Cinema นะครับ อันนั้นคือฟิตเนสแล้วก็ SF อยู่ด้านนี้ สามารถมาซื้อ ticket นะครับ Express Ticket ด้านข้างโรงภาพยนตร์ก็มีแมคโดนัลล์ให้บริการนะครับอันนี้คือลงไปด้านล่างเนาะเนี่ย ถ้าลงไปชั้นล่างก็ ชั้นโซนอาหารนะครับนี่มีแบบว่าร้านค้า ของกินเทนโจบ้านหญิง ร้านซีดร้านอะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวลองเดินดูฝั่งทางนี้ นี่คืออยู่ชั้นบนสุดแล้วนะ อ๋อ ด้านหลังก็มีคาราโอเกะนะครับ นี่คือบรรยากาศชั้นบนสุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนี่บรรยากาศด้านล่างแต่ละชั้นก็จะมีแบบว่าร้านขายต่างๆนะครับอย่างชั้นที่เราอยู่เนี่ยก็จะมีแบบโซนร้านอาหารด้วยแล้วก็โซนโรงภาพยนตร์ฮาร์เบอร์แลนด์เลยครับลงไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นโซนอาหารนะครับอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าโทรศัพท์มือถือลงไปก็จะเป็นขายของทั่วไปนะครับจนถึงชั้นล่างสุดนู้นเลยใต้ดินก็จะเป็นโซนของแบบ ท็อปนะครับแล้วก็ร้านค้าอะไรต่างๆดูเต็มเลย ออกมาทางด้านนี้นะครับอ๋อนี้เป็นเกรฮาวคาเฟ่นะครับ ด้านในมีเป็นของโออิชินะฮะ นี่เลย โอ้มีบรรยากาศแบบ ร้านค้าเยอะแยะเลยอุ้ย ร้านนั้นสวยเนาะ นี่ ร้านของกินบอนชอน เดี๋ยวไปดูฝั่งด้านนั้นแล้วก็เดี๋ยวลงบันไดเลื่อนทางด้านนั้นนะครับ แหลมเจริญซีฟู้ด อ๋อด้านในนู่น อ๋อ ถ้าเราเดินมาฝั่งทางนี้นะครับ ตรงข้ามกับโรงภาพยนตร์นั่นก็จะเป็น B2S นะครับ เดี๋ยวก็ไปเดินเล่นแบบไปดูของไปเดิน ช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆ B2S นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆ นี่ก็จะเป็นท่าสยามนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น 7 นะครับ เดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างนะ นี่มีโมโม่พาราไดซ์อยู่ฝั่งด้านนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซนชั้น 7 นะครับ B2S โรงภาพยนตร์ ร้านแบบปิ้งย่างอะไรต่างๆ นานานะครับฮาร์เบอร์แลนด์อะไรอยู่ด้านนี้หมดเลย ไปเดี๋ยวเราลงไปชั้นล่างเดี๋ยวนี่ชั้น 7 เดี๋ยวลงไปชั้น 6 กัน ลงมาชั้น 6 ก็จะมาเจอ S&P นะครับ นี่ด้านนี้เป็น KFC KFC ด้านขวามือ แล้วก็ Food Republic ด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซนอาหารนะครับ สามารถมากินข้าวมาอะไรแถวนี้ได้นะมาดูด้านนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวพลาซ่านะครับ อยู่ชั้น 6 นะฮะ นอกจากบาร์บีคิวพลาซ่าแล้วเดี๋ยวเดินเดินวนๆดูเพราะว่าห้างส่วนมากห้างเขาก็ทำเป็นวงกลมอ่ะเนาะเดินไปแล้วก็เดินกลับก็คือแบบว่ารอบหนึ่ง นี่ชั้น 6 นะครับ อ๋อนี่ก็มีร้านมาใหม่ นักเรียนนักศึกษาลด 50% อ๋อเป็นแบบ ร้านของกิน เดี๋ยวลองไปเดินดูด้านนี้ มีอะไรอีกในด้านนู้นก็จะมียาโยอิมี MK นะฮะ แบ็คแคนยอนออโตยา สุกิชิ นี่เลยนะครับก็ร้านเยอะแยะมากมาย ด้านนู้นเซน on the table นะฮะ เดี๋ยวลองเดินดูแบบยาวไปถึงนู้นเลย คือชั้นเนี้ย อันนี้จะเป็นชั้น 6 นะครับ ชั้น 6 ก็จะเป็นร้านของกินซะเป็นส่วนใหญ่ เป็นชั้น ร้านอาหารนั่นเอง โซนอาหารจะอยู่ชั้นล่างสุดนะครับ อันนี้เป็น อากา ร้านปิ้งย่าง โอ้อันนี้คือร้านฟูจินะครับ ใครอยากไปญี่ปุ่นก็มาที่นี่ก่อน <laughs> Japan ร้านอาหาร Japan นี่ <laughs> ฟูจิ อุ๊ย ร้านขนม นู่นด้านหน้าของเรานะครับก็จะเป็นซิสเลอร์นะครับฮาจิบังราเมนซิสเลอร์ซูชิโร่นะครับ สามารถลงด้านนี้ได้นะฮะนี่เมื่อสักครู่ที่เราไปฮาร์เบอร์แลนด์เนี่ยนะถ้าเราลงมาจากชั้นฮาร์เบอร์แลนด์นี่ลงมาตรงนี้ <laughs> ใกล้นิดเดียวเอง ทุกคนประมาณนี้ ไปตอนนี้ก็คือโซนอาหารก็ประมาณนี้แหละทุกคน เพปเปอร์ลัน โซนของกินซูชิโร่ลงมาชั้นนี้นะครับ ชั้น5นะครับ ชั้น5จะเป็นโซนขายเครื่องครัว อุปกรณ์ ภายในบ้าน <laughs> อุปกรณ์เครื่องนอน อะไรต่างๆนานา เต็มเลยเนี่ย จานชาม นี่คือแบบว่าเราออกมาจากโซนโรบินสันแล้วนะครับ พอมาโซนชั้นนี้ชั้น5นะครับก็จะเป็นแบบว่าร้านทั่วไปเนาะ ร้านขายของร้านอะไรต่างๆนานา เป็นคลินิก ด้านหนึ่งก็จะเป็นคลินิกต่างๆชั้น5เดี๋ยวให้ดูแบบด้านล่าง นี่ แต่ถ้าลงไปชั้น4ก็จะเป็นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ก็มือถือโทรศัพท์ กล้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้คืออยู่ชั้น5อยู่ ไปเดี๋ยวเดินลงไปชั้น5เป็นคลินิกหมดเลย ยาวไปถึงนู่นแล้วก็คือฝั่งหนึ่งเป็นคลินิกอีกฝั่งหนึ่งเป็นธนาคารนะครับชั้น5ของเซ็นทรัลพระราม9นะครับ อันนี้เอเชียบุ๊ก แล้วก็ซีเอ็ดบุ๊กก็คือติดกัน โอ้ร้านชา นี่ไงเดินไปอีกนิดนึงก็เป็นธนาคารแล้วนะครับ ธนาคาร สาขาต่างๆส่วนนี้เป็นธนาคารกรุงศรีกสิกรด้านในเป็นสตาร์บัคนะฮะมีออมสินมีแลกเงินธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็กรุงเทพแล้วก็ กรุงไทยอยู่ฝั่งทางนี้นะครับเดี๋ยวอันนั้น UOB นะฮะ แบบ TTB อะไรอยู่ทางนู้นหมดเลย ลงไปด้านล่างเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ชั้น5เดี๋ยวเราลงไปชั้น4ว้าว นี่ไงลงมาชั้น4ก็จะเป็น Tech Space นะครับมีแบบร้าน Big Camera Sony iStudio Samsung อะไรต่างๆเยอะแยะเลย วันนี้ Sony โอ้ถ้าใช้กล้อง Sony ในการแบบถ่ายนะก็จะสวยมากนี่เลยเมื่อกี้เราก็ลงมานั่งกินแล้วก็มานั่งกินน้ำอยู่แถวนี้แหละมากินกาแฟ มินิโซ ร้าน JIB iStudio นะฮะ iStudio เซ็นทรัลพระราม 9อยู่ชั้น 4 นะ อันนี้คือชั้น4เป็นโซนแบบมือถือหมดเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปลงบันไดเลื่อนทางด้านนู้นนะครับ ฝั่งด้านนี้เป็นร้านไลฟ์ ก็จะขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อันนี้รู้สึกจะเป็น True ฝั่งตรงข้ามจะเป็น AIS เนี่ยอันนี้ True ฝั่งตรงนู้นเป็น AIS อ๋อโซนนี้ถ้าเป็นโซนชั้น4นะครับของโรบินสันจะเป็นเสื้อผ้าเด็ก ของใช้เด็กนี่ เนี่ยโรบินสัน ของเด็กหมดเลย น่ารักเชียว ตอนนี้เราอยู่ชั้น3นะครับโซนโรบินสันก็จะเป็นเสื้อผ้าผู้ชายนะครับ นี่ เสื้อผ้าผู้ชายกระเป๋าอะไรต่างๆนานาอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็ ชั้น3ก็จะขายของทั่วไปแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศกันต่อนะฮะด้านนี้ก็คือเป็นชั้น3เห็นไหมมีแบบชั้น3จะเป็นเน้นเสื้อผ้าร้านค้าร้านเสื้อผ้าอะไรต่างๆนานา เห็นไหม เต็มเลย โมชิโมชิ อ๋อตอนนั้นเป็นแบบกีฬา ไปเดินดูด้านนี้เนี่ย ร้าน บาจาอ๋อร้านบูธเนี่ยซูเปอร์สปอร์ตร้านบูธร้านวัตสันก็จะอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับอยู่ชั้น3นะครับ นี่บรรยากาศนะ ด้านล่างมีโซนขายของเนี่ย เดี๋ยวเรา เดินไปดูนี่ บูธ เอ้ยวัตสันอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งขวามือตรงนั้นเป็นบูธแล้วก็ซูเปอร์สปอร์ต เดี๋ยวลงไปด้านล่างกัน ตอนนี้ลงมาชั้น2อะเจอ CCWO นะครับแล้วก็ร้านเครื่องสำอาง บิวเทรียม ในเรื่องนี้ นี่ อยู่ตรงข้าม อ๋อด้านหลังเป็น H&M นะครับ H&M แล้วก็ Beautrium ฝั่งด้านนู้นก็จะมีแบบพวกร้านเสื้อผ้าอะไรต่างๆนานา เดี๋ยวเราให้ดูชั้นล่าง นะ ประมาณนี้อันนี้คือชั้น2อาจจะแบบเป็นร้านค้าร้านขายของขายเสื้อผ้าอะไรทั่วไปนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูชั้นล่างกันดีกว่าชั้นหนึ่งเนี่ย นี่เลยชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง อ๋อลาครอส มีแบบว่าเสื้อผงเสื้อผ้า อะไรต่างๆนานาคือถ้าเดินตรงไปด้านนี้เลี้ยวขวาออกไปก็เป็นรถไฟฟ้า Krispy Kreme อ๋อตรงนี้เป็น Just Paul นะครับ ก็จะมีแบบว่า Just Paul มี Victoria Secret Pull and Bear อะไรอย่างเงี้ยนะ แบบว่า ชั้นหนึ่งนี้คือเป็นโซนเสื้อผ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ด้านนู้นมี Pull and Bear มีอะไรต่างๆไปดู Pull and Bear กัน <laughs> เดี๋ยวไปดูเสื้อผ้า แชฟ เดินยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะด้านนู้นก็เป็นโซนโรบินสัน โอ้ร้านแชฟ อุ้ยมีกระเป๋า สะพาย นี่นะครับก็ เดินวนๆเล่นๆโรบินถ้าชั้นนี้โรบินสันก็จะเป็นเครื่องสำอางนะครับชั้นหนึ่ง ก็จะมีแบบว่าร้านเสื้อผ้าร้านอะไรอันนี้คือชั้น G ข้างหน้าชั้น G ก็จะขายของทั่วไปแล้วก็ชั้นใต้ดินก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ ชั้นใต้ดินคนเยอะ นี่นะครับชั้นใต้ดินก็คือเป็นร้านอาหารมาหมดเลยแล้วก็เป็นโซนอาหารของท็อปนะครับเนี่ยด้านในเนี่ยเป็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ไปเดี๋ยวลงไปชั้น G เดี๋ยวไปเดินดูแล้วก็ ชั้นใต้ดินถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวแบบลงชั้นใต้ดินแล้วก็ไปรถไฟฟ้าเลย ลงมาชั้น G ก็นี่นะครับเป็นร้านมูจินะ ขายสินค้าจากญี่ปุ่นนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นของโรบินสันก็เป็นเสื้อผ้า ทั่วไป ผู้ชายผู้หญิงทั่วไป ดู รองเท้า อันนี้ก็ ร้านขายของทั่วๆไปเสื้อผ้าหลายแบรนด์แล้วก็ถ้าแบบว่าที่คนมา ชั้นนี้ก็นุ่นยูนิโคลนะครับยูนิโคล อันนี้เป็น Adidas นะครับ เดี๋ยวไปเดินดูยูนิโคลเนี่ย ตรงนี้มาชั้น B แล้วครับชั้น B ก็จะเป็นแบบว่าชั้นใต้ดินนะแต่ว่าเราน่าจะเข้าไปไม่ได้หรอกเพราะว่าคนเยอะมากชั้น B นะครับก็จะมีร้านขายของกินแบบต่างๆนานานี่ร้านโชว์เคสนะครับก็ feel แบบว่าขายสินค้าขายของทั่วไปขายของใช้อะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยยาวๆไปถึงนู่นเลย แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นร้านของกินนะครับประมาณนี้เพราะว่าคนเยอะเราน่าจะเข้าไป ด้านในไม่ได้ ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเดินออกไปทางฝั่งนี้นะครับเพราะพอถ้าแบบเราเดินอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะเดินไปตรงนี้มันจะมีป้ายเขียนว่าตัว M นะครับตัว M นั้นคือตัว รถไฟฟ้านะ M แล้วก็มีวงกลมดำๆนี่คือสัญลักษณ์รถไฟฟ้านะฮะ ทางออกนะครับก็จะมีฝั่งด้านนี้นะครับเป็น G Tower ถ้าใครจะไปเดินเล่นตึก G ก็ไปด้านนี้ได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทางไปรถไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราก็จะออกทางฝั่งด้านนี้นะครับเพื่อที่จะกลับไปรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็เดินทาง ไปสถานที่ต่างๆต่อนะครับมี MRT นะครับเจอกันนะครับบ๊ายบาย